เมนูวันนี้ ไข่ตุ๋นหมูสับนะคะทุกคน ไข่ตุ๋นหมูสับ
ถ่ายอยู่ติ
ไข่3ฟอง พิเศษ พิเศษอะไรเอ่ย พิเศษวุ้นเส้นด้วยนะคะทุกคน มีใครเคยทำไหมเอ่ย เราใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ ตัดหอมลงไป ใส่หอมลงไปค่ะทุกคน แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วย ไม่ทราบว่ามีใครเคยทำหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือจั่งใด
แต่เจ๊แต๋วทำนะคะ เจ๊แต๋วใส่วุ้นเส้นด้วย ว้าว ใส่ผงปรุงรสนะคะทุกคน
ปิดฝาอยู่มันคือจั่งแข็งว่าบ่
น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมเอ่ย ตีไข่ให้เข้ากัน คนไข่ให้เข้ากันนะคะ คนไข่ให้เข้ากัน โอ้โห โอ้โห ไข่3ฟอง แล้วก็เติมน้ำลงไปด้วยนะคะทุกคนจ้ะ เพื่อจะให้อะไร เพื่อจะให้ไข่นุ่มนะคะทุกคน เราใส่น้ำลงไปนะ ใส่น้ำลงไปไข่ก็จะได้นุ่ม ไข่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ หมูก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราทำใส่กันมันก็จะได้ เป็นรวมกัน2เด้งเลย เป็นในอันนั้น2เด้งเลยนะคะทุกคน มีประโยชน์ทั้ง2อย่าง ทีนี้ เอาใส่ซึ้งนะ เอาใส่ซึ้งนึ่งแล้วนะคะทุกคน เอาใส่ซึ้งนึ่งนะคะ แล้วก็กะเอานะคะทุกคน แต่ส่วนมากเจ๊แต๋วจะนึ่งประมาณ 20 นาทีก็พอ อย่าทำไฟแรงมากนะคะทุกคนจ้ะ
จริงเหรอ
ไข่มันจะไม่อร่อยเนาะ
ที่เธอบอกว่ามีนักรบแปดทัพ
ว้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ยืนอยู่ตรงนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
ขั้นตอนเสร็จนะคะทุกคน
แต่แค่แวบเดียวก็หายไปไหนไม่รู้อะ
ขั้นตอนเสร็จ ขั้นตอนเสร็จ
แล้วทำไมตอนนั้นถึงไม่เปิดประตูและใช้กระเดจัดการมันซะเลย
ดูสิดูสิตักขึ้นมาดูสิ ตักขึ้นมาดูสิ
ก็แหมเราเรียกว่าเป็นฝีมือเขาอ่อนนะสิคะ
ว้าวให้เพื่อนๆเราดูหน่อยนะคะ
คาราเต้กับไอคิโดมันใช้โซ่ผีไม่ได้นี่นา
จะได้รู้ว่าไข่สูตรเจ๊แต๋วมันจะอร่อยหรือเปล่า
นี่บ้อง โลกนี้มีผีที่ไหนกันเล่า
นี่เห็นวุ้นเส้นไหมเอ่ย
เนี่ย
เห็นวุ้นเส้นไหมเอ่ย
รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
ขาวๆเส้นๆก็คือวุ้นเส้นนะคะสุกเรียบร้อย
ก็เป็นเชือกพลาสติกที่ใช้ผูกของที่เอามาฉีกเป็นฝอยๆนั่นสิ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ฉันเจอมันหล่นอยู่ตามทางเดินเยอะเลยล่ะ
เข้าใจแล้ว ถ้าเอาเชือกฝอยๆพวกนี้มาผูกเข้ากับหมวกเหล็ก
กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะทุกคน
ที่ตรงประตูเลื่อน
มีประโยชน์
มันก็จะเหมือนกับว่าโชว์ของทาเคดะชินเย็นเลยนะ
ต่อร่างกายทั้งนั้น ข้าวก็มี
ถ้าอย่างนั้นคนที่เก็บชุดเกราะที่ใช้ในเทศกาลไว้ในห้องอย่างคุณชิเมียสกุก็คือคนร้ายนะสิ
ข้าวมันก็เป็นแป้งเนาะ คาร์โบไฮเดรตใช่ไหม โอ้โหดูสิ
เปล่าหรอกครับ
ดูไข่ยายแต๋วดูวุ้นเส้นขาวๆเนี่ย
ดูแค่ดีๆสิครับ วันมืดมีรอยรองเท้าฟางติดบนเตาด้วยเชียวละ
คือวุ้นเส้นนะคะนี่ขาวๆเนี่ย
มันยาวต่อเนื่องไปถึงประตูหลังบ้านเลยนี่นะ
เด้งดึงเด้งดึงเลยเห็นนะคะ
งั้น ก็มีใครบางคนที่ลอบเข้ามาจากข้างนอก
เด้งดึงเลยนะคะไข่สูตรเจ๊แต๋ว
แล้วเอาชุดเกราะออกไปแกล้งทำเป็นเงาของชินเงนมาหลอกอย่างนั้นเหรอ
ไม่แข็งนะคะทุกคนมันจะนิ่ม
ไม่แน่นะ อาจจะเป็นใครบางคนในบ้านนี้ก็ได้ที่สร้างหลักฐานอำพรางให้เราคิดเห็นนะ
นี่มีวุ้นเส้นว้าว ถ้าใครยัง